สวัสดีครับ ฟังข่าววันนี้กันนะครับในวันนี้มีฟุตบอล เนชั่นส์ลีก หลายคู่เลยทีเดียวนะครับ ที่จะไปดูกัน แฮร์รี่ แม็กควายนะครับ โดนใบแดงในนาทีที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ในเกมที่อังกฤษนั้นแพ้เดนมาร์ก ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เมื่อวานนี้อังกฤษใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ ลงสนาม ก็คริสเตียน เอริกเซนยิงประตูชัยให้เดนมาร์กเป็นจุดโทษนะครับ อังกฤษเสียริสเจมส์ไปด้วยจากใบแดงเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ห้าสิบ เกมที่ผ่านมาอังกฤษแพ้ในบ้านไปแค่ สาม เกมเท่านั้น นะครับ ส่วน เอ่อ เดนมาร์กเองนะครับ ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวใน ช่วงนี้นะครับ ในกลุ่มที่สามารถสู้กับทีมที่เหลือใน Nations League ได้นะครับ ก็ปีเตอร์ เอ้ย ขอโทษ แคสเปอร์ ชไมเคิล Man of the Match นะครับ ไปกันที่เรกยาวิกนะครับ โรเมลู ลูกากูเหมา สอง ประตูให้เบลเยียมบุกชนะไอซ์แลนด์ สอง ประตูต่อหนึ่งในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ ลูกากูยิงไปแล้ว ห้าสิบห้า ประตูให้กับเบลเยียมนะครับ แน่นอนเป็นกองหน้าเบลเยียมที่ดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ ก็ ในส่วนของไอซ์แลนด์เองตกชั้นไปแล้วนะครับ ในลีกของตัวเองแม้จะเหลืออีกสองนัดก็ตามนะครับ ที่ สกอตแลนด์เองนะครับ ก็สกอตแลนด์ชนะเช็ก หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ประตูได้จากไรอันเฟรเซอร์ในนาทีที่หก นะครับ ก็เอ่อสกอตแลนด์นั้นก็มีความหวังนะครับ ที่จะได้ไป เล่นใน ลีก A ในปีหน้ารวมถึงความหวังในยูโร สองพันยี่สิบ ด้วยที่ยังมีอยู่นะครับ สกอตแลนด์ต้องการ สอง คะแนน นะครับ ก็ชนะนัดใดนัดหนึ่งในสองนัดที่เหลือก็เพียงพอนะครับ เช็คเมื่อวานใส่ชุดสีเขียวเรืองแสง สกอตแลนด์ใส่ชุดในบ้านนะครับ ที่อิตาลีเมื่อวานนี้ก็ เอ่อ เนเธอร์แลนด์ก็ยิงได้สักทีหนึ่งนะครับ ใน การคุมทีมของแฟรงค์เดอบัว ตอนนี้ฟานเดอเบกนะครับ ยิง ให้เนเธอร์แลนด์นะครับ ไปเอาหนึ่งคะแนนกลับมาได้ อิตาลีไม่แพ้ในบ้านมา ยี่สิบสาม เกมติดต่อกันแล้วนะครับ ก็จากการเสมอกันนี่ทำให้โปแลนด์นี่ตอนนี้ขึ้นไปนำกลุ่มนะครับ หลังจากชนะบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาเมื่อวานนี้ เอ่อ คนที่ยิงให้อิตาลี เมื่อวานนี้นะครับ ก็คือลอเรนโซ เปเดกรินีนะครับ ยิงขึ้นนำไปก่อนแล้วฟานเดเบกมาตีเสมอนะครับ อิตาลีไม่แพ้ในบ้านมา ยี่สิบสาม เกมติดต่อกัน โปรตุเกสกับสวีเดนเมื่อคืนนี้โปรตุเกสไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ จากปัญหาโควิด สิบเก้า แต่ว่าได้เบร์นาโดซิลวา หนึ่ง ประตู แล้วก็ดิเอโกโจต้าอีก สอง ประตู ทำให้โปรตุเกสชนะสวีเดน สาม ประตูต่อศูนย์เมื่อวานนี้นะครับ ในส่วนของ สวีเดนเองก็น่าจะเตรียมตกชั้นไปได้แล้วนะครับ หลังจากหลังจากแพ้หมดเลย สี่ เกมแรกนะครับ ไม่ใช่ ผลงานที่ดีเท่าไหร่นะครับ ในเมื่อคุณไม่มีสลาตันเนาะ แฟนสลาตันอาจจะบอกแบบนั้นนะครับ ในส่วนของเกม ยูเวนตุสกับนาโปลีที่ไม่ได้เล่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็ เอ่ ทาง นาโปลีนะครับก็อ้างว่าไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางจากสาธารณสุขของท้องถิ่นนะครับแต่ก็ถูกปรับแพ้ไปนะครับศูนย์ประตูต่อสามโดนหักหนึ่งคะแนนออกไปอีกด้วย นะครับก็นาโปลีบอกว่าจะอุทธรณ์นะครับในกรณีนี้ใน เรื่องนี้มันพูดยากพอสมควรนะครับเนื่องจากว่า เราไม่แน่ใจว่าเราจะทำผิดกฎ ตรงไหนถ้าเราออกมาจากที่ตัวเองแล้วไปอีกที่นึงจะผิดกฎของประเทศไหมหรือจะผิดกฎของตัว ทางลีกอะไรแบบนี้นะครับก็เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับสำหรับนาโปลีในกรณีนี้แล้วก็โดนปรับแพ้ไปก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูการอุทธรณ์อีกทีหนึ่ง ในส่วนของโปรเจกต์ Big Picture นะครับที่ Manchester United กับ Liverpool เสนอขึ้นมานะครับในส่วนของ ฟุตบอลลีกในอนาคตก็ถูกปัดตกไปแล้วโดยสโมสรอื่นๆนะครับ ก็ ด้วยแผนที่ดูจะสร้างปัญหาสำหรับ หลายๆทีมนั้นนะครับก็ ถูกตัดทิ้งไปก่อนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคืออนุญาตให้ใช้เงินประมาณห้าสิบล้านปอนด์นะครับเพื่อช่วยเหลือสโมสรในลีกวันและลีกทูไป ใน ช่วงจากนี้นะครับแต่ในแชมเปี้ยนชิพยังต้องคุยกันต่อไปเรื่องของ เงินช่วยเหลือนะครับแผนนี้ก็ปัดตกไปนะครับ ก็ ในห้าสิบล้านปอนด์ที่ทางพรีเมียร์ลีกจะช่วยทีมในลีกวันและลีกทูจริงๆก็เป็นการเสริมไปเสริม ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้าน ปอนด์ก่อนหน้านี้นะครับทำให้รวมเงินที่ลงไปเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ด้วยกันให้กับทีมในสองดิวิชั่นล่างกับในแชมเปี้ยนชิพนี้เดี๋ยวรอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับผลฟุตบอลเมื่อวานนี้เอาญี่ปุ่นก่อนนะครับซากันแพ้คาชิมะ ศูนย์สอง คาชิวะเสมออุราวะ หนึ่งหนึ่ง โตเกียวชนะชิมิสึ สามหนึ่ง กัมบะเสมอมารินอส หนึ่งหนึ่ง โกเบเสมอโออิตะ หนึ่งหนึ่ง เซนไดเสมอโยโก เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์ ฮิโรชิมาแพ้คาวาซากิ ศูนย์สอง ก็ปีนี้เจลีกน่าจะจบแล้วนะครับนาโกย่าชนะซัปโปโร สามศูนย์ เซเรโซชนะโชนัน หนึ่งศูนย์ นะครับนี่แล้วก็ Nations League ฟินแลนด์ชนะไอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ ตุรกีเสมอเซอร์เบีย สองสอง สโลวาเกียแพ้อิสราเอล สองสาม สกอตแลนด์ชนะเช็ก หนึ่งศูนย์ รัสเซียเสมอฮังการี ศูนย์ศูนย์ โรมาเนียแพ้ออสเตรีย ศูนย์หนึ่ง นอร์เวย์ชนะไอร์แลนด์เหนือ หนึ่งศูนย์ บัลแกเรียแพ้เวลส์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ และก็ ลิทัวเนียเสมอแอลเบเนีย ศูนย์ศูนย์ มาซิโดเนียเหนือเสมอจอร์เจีย หนึ่งหนึ่ง เอสโตเนียเสมออาร์เมเนีย หนึ่งหนึ่ง เบลารุสชนะคาซัคสถาน สองศูนย์ มอลโดวาแพ้สโลวีเนีย ศูนย์สี่ กรีซเสมอโคโซโว ศูนย์ศูนย์ อิตาลีเสมอเนเธอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง ไอซ์แลนด์แพ้เบลเยียม หนึ่งสอง อังกฤษแพ้เดนมาร์ก ศูนย์หนึ่ง โครเอเชียแพ้ฝรั่งเศส หนึ่งสอง โปรตุเกสชนะสวีเดน สามศูนย์ โปแลนด์ชนะบอสเนีย สามศูนย์ ฟุตบอลโลกนะครับ ขอย้อนกลับมาบอกผลอีกทีเมื่อวานไม่ได้บอกเปรูแพ้บราซิล สองสี่ ชิลีเสมอโคลอมเบีย สองสอง นะครับ นี่คือทั้งหมดของฟุตบอลทีมชาติ วันนี้ก่อนที่จะไปที่ข่าวอื่นผมขอสรุปสถานการณ์ของ Nations League กันก่อนนะครับใน ลีกที่น่าสนใจเอาไปกันที่ลีก A ก่อนนะครับกลุ่มหนึ่งตอนนี้โปแลนด์เจ็ดคะแนนอิตาลีหกคะแนนเนเธอร์แลนด์ห้าคะแนนบอสเนียสองคะแนนนะครับบอสเนียก็หนีตกชั้นอยู่แต่น่าจะยากแล้วนะครับ กลุ่มสองนั้นเบลเยียมเก้าคะแนนเดนมาร์กกับอังกฤษเจ็ดคะแนนไอซ์แลนด์ศูนย์คะแนนไอซ์แลนด์ตกชั้นแล้วนะครับแต่ว่าที่หนึ่งยังไม่แน่ใจนะครับ กลุ่มสามเองนะครับโปรตุเกสกับฝรั่งเศสมีสิบคะแนนเท่ากันนะครับโครเอเชียสามคะแนนสวีเดนศูนย์คะแนนนะครับก็ ที่หนึ่งยังสนุกอยู่นะครับโปรตุเกสกับฝรั่งเศสอีกสองเกมสุดท้ายซึ่งโปรตุเกสจะเล่นในบ้านรับฝรั่งเศสในเกมหนึ่งนะครับกลุ่มสี่เองสเปนเจ็ดคะแนนเยอรมนีกับยูเครนหกคะแนนสวิตเซอร์แลนด์สองคะแนนนะครับสวิตเซอร์แลนด์ก็น่าจะไปนะครับที่เหลือก็ยังต้องลุ้นกันต่อแน่นอนแชมป์กลุ่มไปแข่งรอบสุดท้ายในเดือนตุลาคมปีหน้านะครับ กลุ่ม B กันบ้างทุกท่านครับ ออสเตรียกับนอร์เวย์เก้าคะแนนโรมาเนียสี่คะแนนไอร์แลนด์เหนือหนึ่งคะแนนไอร์แลนด์เหนือก็อันตรายนะครับที่จะตกชั้นแต่ที่เลื่อนชั้นยังลุ้นได้อยู่สองทีมที่เหลือนะครับกลุ่มสองครับสกอตแลนด์สิบคะแนนเช็กหกคะแนนอิสราเอลห้าคะแนนสโลวาเกียหนึ่งคะแนนสกอตแลนด์ผลงานดีกว่าที่คิดนะครับมีโอกาสสูงที่จะขึ้นไปเล่นในลีก A กลุ่มสามครับรัสเซียเจ็ดคะแนนฮังการีขอโทษรัสเซียแปดคะแนนฮังการีเจ็ดคะแนนตุรกีสามคะแนนเซอร์เบียสองคะแนนนี่แบ่งเป็นสองส่วนแล้วนะครับก็ลุ้นกันตามโควต้าต่างๆกลุ่มสี่เองนะครับเวลส์สิบคะแนนฟินแลนด์เก้าคะแนนไอร์แลนด์สองคะแนนบัลแกเรียหนึ่งคะแนนนี่ก็แบ่งเป็นสองส่วนเหมือนกันนะครับ ก็ชนะถ้าชนะกลุ่มก็เลื่อนชั้นขึ้นลีก A แพ้ก็ตกลงไปลีก C นะครับ กลุ่ม C กันบ้างเอ้ยลีก C กันบ้างทุกท่านครับลักเซมเบิร์กกับมอนเตเนโกรเก้าคะแนนในกลุ่มหนึ่งนะครับอาเซอร์ไบจานสี่คะแนนไซปรัสหนึ่งคะแนนไซปรัสน่าจะเรียบร้อยนะครับส่วน ที่หนึ่งก็แย่งกันสองทีมนะครับกลุ่มสองนะครับมาซิโดเนียเหนือกับจอร์เจียหกคะแนนอาร์เมเนียห้าคะแนนเอสโตเนียสองคะแนนนะครับ ก็ยังลุ้นได้อยู่ ทุกทีมนะครับแต่เอสโตเนียน่าจะยากหน่อยเพราะว่าที่เหลือเหลือแต่เกมเยือนก็น่าจะต้องไป จบบ๊วยกลุ่มนะครับกลุ่มสามเองสโลวีเนียสิบคะแนนกรีซแปดคะแนนโคโซโวสองคะแนนมอลโดวาหนึ่งคะแนน กรีซเสมอโคโซโวในบ้านนี่สร้างปัญหามากๆนะครับอาจจะไม่ได้แชมป์กลุ่มแล้วไม่สามารถขึ้นไปยังลีก B ได้ครับผลงานกรีซก็ดูแล้วขี้เหร่นะครับกลุ่มสี่เองเบลารุสเจ็ดคะแนนลิทัวเนียแอลเบเนียห้าคะแนนคาซัคสถานสี่คะแนนน่าจะเป็นกลุ่มที่สนุกที่สุดในทุกกลุ่มตอนนี้นะครับ ก็ผู้ชนะของกลุ่มจะขึ้นไปในลีก B ผู้แพ้นะครับจะต้องมาเพลย์ออฟหาสองทีมตกชั้นลงไปในลีก D เพราะลีก D มีแค่สองกลุ่มนะครับลีก D กันบ้างลีก D มีหมู่เกาะแฟโร สิบคะแนนมอลตาห้าคะแนนลัตเวียอันดอร่าสามกับสองคะแนนตามลำดับนะครับก็ตัดสองทีมล่างทิ้งไปก่อนหมู่เกาะแฟโรก็มีโอกาสรอดสูงนะครับกลุ่ม D สองกลุ่มสุดท้ายนะครับเล่นกันแค่สามทีมยิบรอลตาสองนัดหกคะแนนลิกเกนสไตน์กับซานมาริโนนะครับสามนัดสี่และหนึ่งคะแนนตามลำดับยิบรอลตาก็สบายๆนะครับดาวซัมโบเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์หกประตูนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Nations League เอาเวลาไปเยอะทีเดียวแต่ว่าขอสรุปไว้เลยจะได้เข้าใจร่วมกันนะครับจิโรดิตาเลียเมื่อวานนี้อาโนเดมาเร่ชนะนะครับใน การแข่งขันเมื่อวานเป็น เป็นวันที่สี่แล้วที่เขาชนะในปีนี้นะครับก็สร้างสถิติไป เทียบเท่ากับเบอร์นาร์ดฮิโนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่ชนะสี่ stage ในปีเดียวนะครับก็เบียดปีเตอร์ซาการไปได้นะครับแล้วก็อาวาโรโฮเด ผู้นำยังเป็นเจ้าอเมด้าอยู่นะครับแล้วก็ตามมาด้วยวิลโคเคลเดอร์มันสามสิบสี่วิเปโรบิลเบาสี่สิบสามวิโดเมนิโกปอโซวิโวห้าสิบเจ็ดวิแล้วก็วินเชนโซนิบาลีหนึ่งนาทีหนึ่งวินาทีนะครับแต่สิ่งสำคัญของ ตัวจิโร่เองก็คือมี Time Trial ให้ ตารางนั้นเปลี่ยนกันแบบว่า สนุกสนานนะครับในส่วนของตูเดอฟรองเองปีก็ปีนี้แหละครับที่ ตอนจบมันมาอยู่วันเสาร์วันรองสุดท้ายยังเหลือ Trial อีกในวันที่สิบเจ็ดซึ่งเป็นวันเสาร์นะครับและก็วันสุดท้ายนะครับเส้นทางสู่มิลานนะครับ ดังนั้น Time Trial นี่น่าทำให้ตารางเปลี่ยนกันวุ่นทีเดียวนะครับ สนุกเกอร์กันบ้างเดี๋ยวหาไม่พูดถึงกันเลยนะครับก็ ในการแข่งขันเมื่อวานนี้รอบสองของ English Open เอาแต่มืออันดับ สูงๆแล้วก็นักนักสอยคิวจากไทยนะครับติงจุนฮุยชนะลูคาเบรเซลสี่ต่อหนึ่ง นะครับแอนดรูว์ฮิกกินสันชนะอาคานิส่งเสริมสวัสดิ์สี่ต่อสาม นะครับไคเลนวิลสันชนะเกาหยางสี่ต่อหนึ่งนิวโรเบอร์สันชนะมาร์คจอยส์สี่ต่อสอง เบนแฮนคอนชนะเทพชยาอุ่นหนูสี่ต่อสองนะครับจัดทรัมป์ชนะยวนซื่อจุนสี่ต่อสามนะครับ แล้วก็ รอนนิโอซาริวันชนะไรอันเดย์สี่ต่อหนึ่งจอห์นฮิกกินส์ชนะคอนอร์เบนเซ่สมัครเล่นสี่ต่อศูนย์นะครับมาร์คเซอร์บี้ชนะชังปินยูสี่ต่อสาม นะครับแล้วก็เดวิดไลลี่นั้นล้มชอนเมอร์ฟี่ได้ชนะสี่ต่อสามนักนักสอยคิวไทยไปหมดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นข่าวจากฝั่งสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับไปกันที่เอ่อ เอ็น เอฟ แอล กันก่อนนะครับ เอ็น เอฟ แอล ประกาศยกเลิกการแข่งขันโปรโบในปีนี้ที่ลาสเวกัสนะครับ ก็ งาน Pro Bowl นะครับก็จะจัดกิจกรรมอื่นขึ้นมาแทนนะครับแต่คง ต้องรอข่าวแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีความสำคัญอะไร ขนาดนั้นนะครับ ก็ ในส่วนของ Pro Bowl นั้นไม่แน่ใจว่าจะมีไหม ในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ถ้ามีนั้นลาสเวกัสจะเป็นตัวเลือกแรกนะครับแต่ว่าจะมีการคัดเลือกผู้เล่น Pro Bowl ตามปกตินะครับในปีนี้แต่ไม่มีเกมให้เล่นแค่นั้นเองก็ดีแล้วหรือ Pro Bowl อนาคตจบแล้วก็ไม่ทราบได้นะครับ ในส่วนของ New England Patriots กันบ้างนะครับ Patriots นั้นก็ เอ่อข่าวที่ดีขึ้นคือแคมนิวตันนั้นพร้อมนะครับหลังจากออกจากรายชื่อป่วยเมื่อ วานนี้นะครับหรือวันนี้นี่แหละประมาณนั้นนะครับก็นิวตันนั้นจะฝึกซ้อมกับทีมในวันนี้ก่อนที่จะเล่นกับเดนเวอร์ในวันอาทิตย์นะครับคนที่ยังอยู่ในรายชื่อโควิดนะครับสตีเฟนกิลมอร์ ไบรอันคาร์เวิร์ดแล้วก็ผู้เล่นฝึกซ้อมบิลเมอรี่นะครับ ก็ผู้เล่น นิว อิงแลนด์นั้นก็เอ่อจะต้อง สร้างความร่วมมือกันให้ขึ้นไปมากกว่านี้อีกนะครับแต่ตอนนี้ไปในทางที่ค่อนข้างดีแล้วแล้วก็อาจจะต้องปฏิบัติในนโยบายที่เคร่งครัดกว่าในตัว เอ็น เอฟ แอล เองนะครับ ข่าวต่อไปนะครับเอ่อ มัลคอม เจนกินส์ นะครับก็เอ่อ ได้มัลคอม เจนกินส์ผู้เล่น เอ็น เอฟ แอล นะครับออกมา พูดให้กับนักเรียนในเมืองนิวออร์ลีนส์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับบอกว่าให้เน้นย้ำถึงความสำคัญของสุขภาพจิต และ ผลทางจิตที่เกี่ยวกับการเหยียดผิวนะครับ เอ่อ ทางเจนกินส์ออกมาบอกว่าผมคิดว่าผมต้อง ผมไม่สามารถก้าวข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเหยียดผิวไปได้นะครับผมต้องเจอมันอยู่ทุกวันผมต้อง พยายามหาหนทางที่จะรักษาสภาพจิตใจหรือหรือทำให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ผมรู้สึกเครียดที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เขาบอกไปนะครับ ดังนั้นก็อยากจะเน้นย้ำ จากตัวเขาเองผมก็อยากจะเน้นย้ำเช่นกันนะครับใน เรื่องของสุขภาพจิตเพราะเพราะปัญหาสำคัญคือไม่ใช่ทุกคนที่สามารถรับมือกับปัญหาสุขภาพจิตได้ นะครับเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ในส่วนของเบสบอลเองนะครับก็ เอ่อ แอล เอ Angels นะครับอนุญาตให้ชิคาอนุญาต ในส่วนของ Chicago White Sox นะครับเพื่อจะเอ่อขอให้โทนี่ลารัสซ่ามาคุมทีมในฤดูกาลหน้าก็ เอ่อ คนวัยเจ็ดสิบหกปีคนนี้นะครับก็มาเป็นที่ปรึกษาทางเบสบอลให้กับ Angels นะครับก็ได้ แชมป์ไปทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะครับริกเรนเทเรียนะครับก็ถูกไล่ออกจาก White Sox หลังจากพา White Sox ไปเพลย์ออฟครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันแปด ไม่แน่ใจเป้าหมายของตัวทีม White Sox เองครับ สุดท้ายก็เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยหัวหน้าโค้ชนิกเซบานของมหาวิทยาลัยอลาบามาติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ เอ่อ สามวันก่อนที่อลาบามาจะเจอกับจอร์เจียนะครับทีมอันดับสองเจอทีมอันดับสามใน สัปดาห์นี้นะครับก็พอผลตรวจออกมาเป็นบวกแล้วก็ร่วมกับประธานทางกีฬาของ เอ่อมหาวิทยาลัยเกรกเบิร์นนะครับก็เลยต้องกักตัวอยู่ที่บ้านไปก่อนสำหรับ โค้ชเซบานนะครับก็มีการประชุมกับทีมเมื่อวันนี้ตอนเวลาตีหนึ่งนะครับ ก็ เอ่อ จะบอกเขาบอกว่ารองเอ่อผู้ช่วยโค้ชทีมบุกสตีฟซาคิเซียนจะเรียกแผนบุก นะครับ ก็บอกว่าอย่างนั้นก็โค้ชเซบานได้แชมป์มหาวิทยาลัยหกครั้งก็เท่ากับบิลเบลิเชคเพื่อนเขาที่ได้กับ Patriots นะครับนี่คือ ทั้งหมดของข่าวเอาล่าสุดเบสบอลนะครับตอนนี้จบไปในเกมวันนี้ แอล เอ Dodgers ก็ชนะ Atlanta Braves ไปไม่ยากนะครับสิบห้าต่อสามสิบเอ็ดแต้มในอินนิ่งแรกเป็น แต้มสูงสุดในอินนิ่งเดียวในประวัติศาสตร์ของเพลย์ออฟของเบสบอลด้วยนะครับก็ตีเยอะสุดก็คอรีซีเกอร์ตีได้สามครั้งนะครับ และก็ในส่วนของอเมริกันลีกเองก็ยังไม่จบฤดูกาลในส่วนของอเมริกันลีกนะครับหลังจาก Houston Astros นั้น กั้น Tampa Bay Rays อยู่ในอินนิ่งสุดท้ายชนะไป สี่สาม นะครับก็แซคเกรนคีนะครับทำผลงานได้ ดีทีเดียวหกอินนิ่งนะครับเสียไป สองแต้มก็กั้นอยู่นะครับไทเลอร์กลาสนาวของ Tampa Bay ก็เลยแพ้ไปนะครับยังต้องลุ้นกันต่อในส่วนของเบสบอลนี่คือทั้งหมดของข่าวในวันนี้นะครับน่าจะครบถ้วนเลยโดยเฉพาะฟุตบอลนะครับสวัสดีครับ